สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ มาดูไก่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ เป็นไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้สวยงามนะครับ มาดูตัวเมียนะครับที่ ฟอร์มไว้เพื่อจะทำการผสมพันธุ์นะครับ นะครับ อันนี้ ไก่แจ้สีลายดอกหมากนะครับ ตัวนี้อายุประมาณหกเดือนแล้วนะครับกำลังเป็นสาว หน้าเริ่มแดงแล้วครับ เดี๋ยวต้องนำตัวผู้มาผสมนะครับ กลม นะครับ สวยครับขาสั้น นะครับ สีเฉพาะเลยนะครับจะเป็นสีเฉพาะนะครับดูแล้วสวยงามสีดอกหมากนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ